ห้า พระเครื่องสุดยอดพุทธคุณครอบจักรวาลทุกด้าน แขวนเดี่ยวเอาอยู่ องค์ที่หนึ่ง พระนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สุดยอดสายคุ้มครองและพุทธคุณครบครัน รุ่นนี้จัดสร้างโดยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มีการสร้าง ห้าพัน เหรียญเท่านั้น และถือเป็นเหรียญที่ได้รับการกล่าวขานไปทั่วทุกสารทิศ ความพิเศษของพระองค์นี้คือ หลวงปู่ทิมท่านสร้างเหรียญนี้สำหรับผู้ชาย และเหรียญหยดน้ำสำหรับผู้หญิง โดยเหรียญนั่งพานมียันมหาอุดด้านล่าง และคาถามหาอุดลงไว้เพื่อเพิ่มพลังป้องกัน เมื่อลูกศิษย์ได้ถามว่าพุทธคุณของเหรียญนี้มีด้านใดบ้าง หลวงปู่ทิมท่านตอบว่า เหรียญชุดนี้พุทธคุณครบทุกด้านจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเมตตา แคล้วคลาด โชคลาภ มหาอำนาจ คงกระพัน และมหาอุด ด้วยเหตุนี้ พระนั่งพานหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จึงแขวนเดี่ยวได้สบายใจแม้เพียงองค์เดียว ที่นี่ Eager of Know